ของที่ให้มาในกระเป๋านะครับ ก็จะมีทั้งหมด ทั้งหมดหกชิ้นนะครับ จะมีทั้งหมดหกชิ้น เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน อันนี้เป็นกระเป๋าผ้านะครับ กระเป๋าผ้า ตะแกรงด้านบนนะครับ ตะแกรงรองถ่าน ตัวเตา แล้วก็ขานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตะแกรงรองขี้เถ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ ตะแกรงเอาไว้สำหรับรองอีกทีหนึ่ง เริ่มจากฐานนะครับ แล้วก็ตะแกรงตัวนี้นะครับ เอาไว้รอง ก็ต่อด้วยตัวเตานะครับ นี่นะครับ ต่อด้วยตะแกรง รองขี้เถ้า อันนี้ตะแกรงรองถ่านนะครับ ต่อด้วยตะแกรงย่าง ตะแกรงย่างสามารถปรับระดับได้นะครับ นี้แบบธรรมดา ปรับระดับขึ้น นี่ครับ เป็นสองระดับ เรามาวัดขนาดกันนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างเขาวัดจากฐานนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สามสิบสี่เซนนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเก้า เซนนะครับ ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนนะครับ อันนี้ขนาดกลางนะครับ ขนาดตอนเก็บแล้วนะครับ จะอยู่ที่ความยาวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด เซนนะครับ ความกว้างจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง เซนนะครับ ยี่สิบสอง เซน ความสูงอยู่ประมาณ แปด เซนนะครับ น้ำหนัก จะอยู่ที่ สี่จุดสาม กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับของ Camping Moon นะครับ mt สาม นะครับ จะอยู่ที่ สาม กิโล สาย camping ก็มีตัวเลือกหลายตัวนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ ที่ผมเอามาให้ดู ถ้าใครสนใจก็ลองหาซื้อดูนะครับ เป็นสแตนเลสน่าใช้ และสามารถใช้ได้ทนได้นานด้วยครับ ครับผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ